สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ยามสิเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเลาะเก็บงานพี่น้องบ่าวแพงก็ ทาสีพ่นสีเนาะพ่นสีบ่องเสื่อม เคยเฒ่าก็เลาะเก็บงานบัดนี้หลังจากยกขึ้นแล้วเมื่อวานนี้
ออกไปนอกไหม
มื้อนี้ก็เก็บงานพี่น้อง เก็บบ่องอีก
เฮ้ยจินตนาการในตู้วัน
เอาเร็วไปขอ
เฮ้ยไม่แก่นี่
แพงก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
เออ แม่นต้นไอ้นั่นคือว่าออกนอก
เป็นรูปเป็นร่าง
ออกนอกได้สุด
ออกมาแล้วพี่น้อง
ปึ๊บตัว
บ่ได้ฝึกนะ
มองมาทำงานเลย
ตลาดน้อย
งานของเราออกเมื่อตะวะ
ฮะ
ท่านบ่บอกท่านบ่เข้าใจ แล้วเสาแพทย์เชื้อราเขาสิยิงท่านติดหมด หนองอ่ะเนี่ย บอกแล้วจะเลื่อยไร เต็มหัว
<laughs> เนาะสองคนน่ะเถียงกันปองแปงปองแปง
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
ซัด เปื่อยแล้วบ่ฮะ <laughs>
งานกูจะเสร็จไหมเนี่ย
พี่น้อง สาวพรเพิ่นก็เฮ็ดกินอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง เฮ็ดกิน รอถาสร้างเนาะ ถือว่า อีกบ่นานพี่น้องพี่น้องคงสิได้เห็นสังกะสีเนาะสิยกขึ้นไปมุง รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องก็ดีใจแทนสาวพร ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกครั้งเนาะทางแม่ละไม้แล้วก็คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์แล้วก็พี่อัมพรแม่อานง หลายคนพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เนาะที่เคยช่วยเหลือมาทางสาวพร บ่าวแพงก็ดีใจเนาะอีกบ่นานก็ คงสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับโครงหลังคาเนาะ ต่อไปก็สิเป็นงานปูนของเพิ่นแต่ บ่าวแพงกับอันเคยเฒ่า กับอาก่อนก็ สิ แล้วแล้วก็ รอเบิ่งพี่น้อง
เก็บมาเลย
เริ่มงามแล้วพี่น้อง
ว่าเช้ามันหมุนลงหมุนลง มาลงไปนะมามาเอาแปลงตัวนั้นนะครับว่าเอาผิดนะมา
รูปเป็นหลาง แดดแห้งพี่น้องแดดคักแดดแน่อันนี้นี่
เรื่องได้เรื่องกันเหรอ เขาว่าบ่ได้เรื่องนะมันโอ้ยงานมันบ่คักท่านว่าได้เรื่องโอ้ยคักคักได้เรื่องได้เรื่อง
หักกันหมดแล้ว
เออลำเด้
เด้อน้ำเย็นๆเคยเถ่า
เขาบอกว่าไอ้ม่วนใต้สว่างนะดิ
ไปม้วน
ผู้เอามานี่แหล้วม่วน
ซ้ายมันขาดในเสียเวลา
มือเดียวบ่ขาดดอกฮะกะม่วนมือเดียว เนาะ ไก่สิสำเร็จเสร็จสิ้น
นี่ก็
อ่ะพี่น้องตอนนี้สาวพรก็มาเป็นมือกล้องให้บ่าวแพงเนาะสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน เบิดทุกหม่องทุกบอนเนาะ เอฟ ซี บ่าวแพงแล้วก็ เอฟ ซี สาวพรนำ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ สีอัน สีกันสนิม
สีกายนะ
กาแข
สีกาแข
ทนกับทนกาแขทนได้ทุกสถานการณ์
แดดแดดกระทนได้บ่
เอาสีสีต้นได้
ไปทางด้านไอ้เคยเถากำลังเสื่อม
สีทนได้คนก็ทนได้
โอ้ยสิทนได้สำได้เนาะมื้อนี้ได้แจ่วปลาแดกให้กิน
นะตึกให้ตึกปลาคองมาว่านได้เจอปลาแดกโคตรดอกตะพร
<laughs>
รู้ว่าเจ็บประเดี๋ยวกำลัง
ขับรถเมื่อมันนั่นแหละเดี๋ยว
ปลากระตึกไห่เลยพี่น้อง
กำลัง กำลังคิด
ปลากระลงคลองตึก
ว่าย นั่นแล้วก็ดอเนาะให้กินแจ่วปลาแดกแล้วจังสิแล้วไว
ยังสิกินแจ่วปลาแดกโธ่เนี่ยแล้ว
<laughs>
ตัวใครตัวมันเด้อ
ตากตากแดดลงไปอันแดดแดดบัด <coughs> จ้ำแจ่วปลาแดกแปะแปะแปะบ่
แค่นี้คอยก็ อารมณ์ไปถอยก็แห้งเลยน้ำแดดน้ำไฟ
<laughs>
ยานะ
เอากินกับปลาแดกแล้วมันจะถอยบ่ได้แดกตลอด
มีแต่แดกมันบ่มีถอยเนาะ
แดกตลอดสบายดี เอาไม่แต่แดกต้องปลาแดกเนาะบ่แม่นปลาถอยเด้ ไทยเขาเอิ้นปลาล่าลาวเขาแดกอย่างเดียว
กินเมื่อย
ปลาละละ
เขาแดกตลอด
สีทีโอเอ
เขาเราเอิ้นล่าเขาหลดว่าโอ้ยสุภาพเพิ่นว่าว่าแดก
พูดไม่เพราะเลย
<laughs> พูดไม่เพราะเลยบ่แดก <laughs>
แต่เพราะมันอ่อนมันล้า
โอ้โอ้ยโอ้ยบ่นึกว่าคนเซ่
ก็คนแหละสิ
ซีดก็บ่ได้ถือบอล
ถือเจ้าของ
<laughs> ถือเจ้าของพุ่น
มือสั่น เมาแดดพี่น้องเอ้ย แดดกระแดดพูดแดดพูด
ทั้งเมาแดดทั้งหิวนอนและเมื่อคืนนี่สามโมงพี่น้องเอ้ยสองโมงเผื่อมาหอดบ้านพอดีสามโมงอันตีสามเนาะเมื่อคืนนี่ มา
เฮ้ยแฮมเมอร์แฮมเมอร์ค้อนค้อน
อยู่ใช่ แฮมเบอร์เกอร์
โอ้ยญาติเด้เล็กกัน
เอาแฮมเบอร์น้อยอีกวะ
เออน้อยนะ
ตัวใหญ่เขาเอิ้นค้อนบ่
เสียงแตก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 
สิหับจังหวะใด
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิเป็นความจริงแล้วเนาะ ใกล้ขึ้นมาทุกทีทุกที
อันนี้นายโยนบ่ถึงโลกคุณหับบ่ได้
ดีใจขึ้นมาที่ละก้าวที่ละก้าว
คุณค่านี่ก็ดีคักแต่
ป้าพี่น้องสะพรสิพาไปเบิ่งว่าได้อิหยังให้สร้างกินเนาะมื้อนี้เนาะ
อาหารแซ่บๆในเด้อสะพร
<laughs>
เมื่อย ฮ้อนแดดพี่น้อง อยากมีน้ำเย็นๆ
น้ำเย็นๆก็ยังบ่ทันได้ไปเอาให้พี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นๆหวานๆมาลองคอ
ยังค่าเห็ดกับข้าว
คือสิมีแห้งยาวๆ เจ้าสู่งานต่อไป
อ้าวพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นกัน แทนแทนแทน ปิ้งเครื่องในงัวเนาะปิ้งตับแล้วก็ปิ้งปลา ต่อมาแทนแทนแทน ทอดเหงือกพี่น้องทอดเหงือก โอแมนมันใหม่ได้พี่น้องสีมันแดงจมคอมพอดีงามเนาะ แต่มันอยู่ในกล่องเบิ่งคือสีใหม่ๆแต่มันโบได้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ กำลังพอดีกิน อันนี้ขัวตับพี่น้องขัวตับ ขัวตับงัว เฮ้ยนั่น หัวอย่ายิบขะล่ำ แล้วก็มื้อนี้นะ สะพอนหนึ่งข้าวฮ้อนๆให้เพิ่นกินเนาะ ปกติแต่ละมื้อนะ เป็นข้าวเย็นพี่น้องข้าวหนึ่งแต่เช้าอันนี้สะพอนหนึ่งเอาข้าวเที่ยงเลยเนาะ ให้เพิ่นกินข้าวอ่อนๆฮ้อนๆแซ่บๆเนาะ เดี๋ยวจะมีตำอีกพี่น้องตำบักหุ่งนำเนาะ สะพอนสิยำบักหุ่งเข้าไว้ ยังบ่ทันได้เห็ดแล้วแต่ว่าไปเป็นมือกล่องให้เบาแพงก่อนเนาะ ก็จะมี หอยเชอรี่พี่น้องสะพอนสิต้มแล้วก็มาซอยใส่ตำบักหุ่งเนาะ นี่ก็แป้งเมื่อคืนนี่ไปเยืองกับเบาแพงกับสาวแพง อืมพี่น้อง เดี๋ยวสะพอนสิ ไปเบิ่งสางอีกก่อนเนาะ มาถ่ายอาหารการกินให้พี่น้องดูอ้า ไปแล้วตายแล้วมัน พี่น้องไปเบิดแล้ว พี่น้องจ้าไปเบิดแล้ว เดี๋ยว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  หลังจากเตรียมอาหารการกินเนาะย่อขาวย่อหน้ามันสร้างแล้วนะสาวพรก็ จะไปขายกับแป้งพี่น้อง แล้วก็ขายแมงซ้อนเนาะเมื่อเช้านี้ ตอนนี้สาวพรก็จะไปเบิ่ง ด้านหน้าของเฮือนเนาะ อันนี้ก็เป็นด้านข้าง
เอาไปละบ่
นับสิ
ไปพ่อพ่อพ่อเลิกลิ้น
<laughs>
ยามเก็บก็นับ
ผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงไก่
เลิกลิ้นเลิกลิ้น ลูกศิษย์
<laughs> โอ้พูน หัวเป็นสองสอง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
เลี้ยง นะเก็บไก่
เก็บไปน้อย
เก็บไก่น้อย
เก็บไก่น้อยเลี้ยงไก่น้อย
เอาอีกบ่
ทางด้านนี้ก็กินหมักโม่พี่น้องเอ้ย
อืมกินมังโม่สร้างก็เฮ็ดไปทางนี้ก็กินไป
<laughs>
มันฮ้อนแดดเด้
จักโมงเลยนี่
ห่วย
สิบ่ายแล้ว เที่ยงกว่าๆแล้วมั้ง
บ่เห็น
เมื่อไหร่วะ
เที่ยงสิบนาที
ทางกะเที่ยง
เที่ยงสิบนาทีแล้วบ่พักกินข้าวบ่
เรื่องคือบ่จับใส่เลย กันเลยกันละ
พอแล้วแมลงยังไม่ลืมอีก
มีการเล่นยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเนาะ
ลงมาลงมามันแดด
เมื่อกินน้ำเมื่อกินน้ำ โอ๊ย
อันนั้นก็เป็นด้านนอกคนงงเลยนะ
เมื่อกินน้ำเมื่อกินน้ำ
การออกหลายเส้น การออกเส้นเดียวสองเส้น คือ
อุ้ยมือกินน้ำ
จบ
บ่ฮ้อนตีนบ่
เอา
ย่าง
ฮ้อน
ลงมา
เกิดบ่ใช่
ใส่บ่ได้
ต่อตา
ใส่บ่ได้ ใส่กระทกบ่ไปเลยแหละ
บ่
มึน
เก็บแม่วัน เก็บวัน เขาคางมันแห้ง หมองผม พูดคาง คางบันได
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน เบิดทุกหม่องทุกบอน ที่คอยซอยสะพรมาตลอดแล้วก็สนับสนุน มาตลอดบ่ว่าจะเป็น สองบ่าวแพงแล้วก็สาวพรแล้วก็สาวแพงเนาะ บ่าวกัปตันแม่น้องลิงเบิดสุขุสุคน ขอไว้ใส่ให้พร
สบด
ทุกๆท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ปลอดภัยจากพยาธิโควิดเบิดสุขุสุคนเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ไล่ ไล่ชี้ไล่พ้น
เสื่อมมาแล้วจักเดือ
ขยับเพียงใดพ้นเพียงนั้น
คนผู้เสื่อมไปนำและย่อมสีให้นำ
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยถ้า
เมื่อบัดเมียบัดตื่นผัวกูคือเป็นเหล็ก
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็ สาวพรก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะ
บีบขา
แล้วก็บ่มีทีมงาน ก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะ
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
มาหอนนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ
คิดฮอดจอดถึงอุ้ย ตกใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรในเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่าวแพงนำเด้อพี่น้องเด้อ
เออแบบ
สบายดี
ดีเนาะแบบ